เจอแล้วค่ะทุกคนขาเห็นไหมนี่ น้องน่ารักมากๆเลยนะคะคือเห็ดผึ้งขาลายนะ ขาแน่นมาก เว้ยร่วง นี่ค่ะ โอ้ยดอกกำลังกินเลยค่ะทุกคนอันนี้เป็นเห็ดผึ้งขาลายนะ ทุกคนเห็นไหมคะเจอเห็ดผึ้งอีกดอกนึงค่ะ เป็นเห็ดผึ้งขาลายนะคะทุกคนมารุ้นกันดอกนี้น้องจะรอดไหมโอ้ขาแข็งปักเลยนะ นี่ ได้มาแล้วน้องรอดนะคะทุกคนสวยเลยกำลังกินเลยนะคะไซส์นี้ หันมาเจออีกดอกนึงค่ะทุกคน โอ้ยแข็งปักเลยนะคะ น้องโดนไม้ทับอยู่นะโอ้โหมาดึงกันเลยค่ะ โอ้โห ใหญ่มาก โอ้ยทุกคนแน่นปักเลยค่ะ เห็ดผึ้งขาลายดอกนี้ โอ้ยมีความสุขจริงๆเลยเวลาเจอแบบนี้ เจออีกแล้วค่ะทุกคนโอ้ดอกนี้น่ารักมากๆเลยนะคะน้องตะมุตะมิมาก โอ้ยขาแข็งปักเลยค่ะ อึบโอ้ นี่ค่ะได้มาแล้วนี่ เห็ดผึ้งขาลายนะคะ ยังกินได้อยู่นะคะทุกคน ทุกคนเห็นเหมือนเมย์ไหม <laughs> หนึ่งดอกสองดอก นู่นอีกดอกหนึ่งจะซูมให้ดูเห็นไหมคะ <laughs> สามดอกเลยค่ะทุกคน เรามาดึงกันนะคะดอกนี้คือสวยนะคะ ขาแข็งปัก โอ้โหเสียง นี่ค่ะดอกที่หนึ่ง อ่ะมาดูดอกที่สองค่ะ อืมยังใช้ได้อยู่นะคะทุกคนนี่ สองดอกแล้วค่ะ เรามาดูดอกที่สามกันเลยจ้า อ้าวแป๊บหนึ่งนะ นี่ สองดอกแรกแล้วอีกดอกหนึ่งค่ะ โอ้ยขาแข็งปัก เอ้ย นี่ค่ะทุกคนสามดอก เห็ดผึ้งขาลาย มาค่ะเดี๋ยวเรามาแต่งน้องกันนะคะ ตอนนี้ก็เดินได้ครึ่งชั่วโมงแล้วนะก็ได้แต่เห็ดผึ้งขาลายนะคะทุกคนแต่จะบอกว่า แต่ละดอกคือสวยมากๆเลยดอกที่หนึ่งค่ะสวยไหมสวยสิสวยสิอันนี้นะคะหัวน้องอาจจะโดนตอดนิดหน่อยแต่ยังกินได้นะเดี๋ยวเรามาดูกัน ชอบมากเลยเสียงเวลาตัดขาเห็ดขาเห็ดเนี่ย อืม เห็นไหมคะนี่ ขาน้องแข็งปักเลยนะคะทุกคน ดูดอกนี้ค่ะ ตะมุตะมิ น่ารักมากๆเลยนะคะ ชอบมาก อืม อ่ะ ทำหมวกหลุดอีกแล้วเมย์ ทำหมวกหลุดอีกแล้วค่ะ แต่ไม่เป็นไร กินได้ นี่ แล้วก็มาดอกนี้ค่ะ เหมือนฝนจะตกนะคะทุกคน ช่วงนี้ฝนตกบ่อยหน่อยนะ แต่วันนี้อากาศดีนะคะ ไม่ค่อยหนาวมาก นี่ค่ะ เราดูดอกนี้ค่ะทุกคน คือสวยมากเลยนะ น้องไม่แก่นะคะทุกคน เมว่าไซส์เนี้ยกำลังกินเลยนะคะทุกคน มาเดี๋ยวเรามาแต่งขากัน โอ้ยแข็งปัก อืม มีความสุขจริงๆเลยอะ เวลาเดินเข้าป่าแล้วเจอแบบเนี้ย ช่วงนี้ก็จะเห็นเมย์เก็บเห็ดบ่อยหน่อยนะคะ เพราะว่าใกล้จะหมดแล้วนะ นี่ค่ะ ดอกนี้สวยมาก มาดูดอกนี้กันค่ะ เห็นไหม หัวน้องนะหมวกเนี่ยคือกรอบมากเลยนะคะทุกคน อ่ะ เมย์จะให้ดูข้างใน เห็นกันชัดไหม โอ้ย เป็นอะไรที่แบบ อืม มีความสุขอะ เข้าป่า จะบอกว่าขาแข็งปักเลยนะคะทุกคนดูนี่ สวยมาก อ่ะ ไปกันต่อค่ะ ดอกนี้อาจจะโดนตอดที่หมวกเยอะนะคะ แต่ไม่มีหนอนเลยนะคะทุกคนกินได้นะ เมย์จะแต่งนะคะ อืม ขาแบบแข็งปักเลยทุกคนเอ้ย ไม่อยากให้หิมะมาเลยนะคะ อยากจะหยุดความร้อนไว้อย่างนี้เลย <laughs> กินได้นะคะทุกคนน้องอาจจะดูไม่สวยเท่าไหร่ นำเสนอดอกนี้ค่ะ ดูอู้ยดูขาดูขา ดู นี่ อุ้ยขาแน่นมากๆเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเสร็จ เสร็จย่งเสร็จย่าน้องออกก่อนนะคะ โอ้โห จะบอกว่าดอกเนี่ยคือ ดูทุกคนดูขานี่ แล้วขาแข็งปักเลยนะคะ โอ้ มาแต่งน้องกันค่ะ อืม อืม ฟังเสียง ฟ- ฟังความกรอบนะคะ คือน้องแน่นปักเลยนะเนี่ย นี่ค่ะ อืม นี่ อือหือ แน่นปักเลยค่ะทุกคนดู สวยจริงๆค่ะดอกนี้ เจออีกสองดอกค่ะทุกคนเป็นเห็ดผึ้งขาลายนะคะ เดี๋ยวเรามาเด็ด เด็ดน้องกันนะคะ ให้ดูขา สวยมาก โอ้ย แน่นปึกเลยนะคะ ดอกที่หนึ่ง สวยค่ะทุกคน โอ้ยสวยมากๆ อันนี้ดอกที่หนึ่งนะคะแล้วมาดูดอกนี้กัน อ่ะน้องนิ่มๆนะคะแต่ขาแข็งเดี๋ยวเรามาลุ้นว่าหมวกรอดไหม นี่ค่ะ โอ้ หมวกน้องน่าจะไม่รอดนิ่มๆนะคะ เมย์เอาตะขาไปเนาะ อืมอ่ะ โอ้โห ขาก็นิ่มเลยนะคะ ดอกนี้ ถือว่าไม่รอดนะคะ ดอกนี้ รอดอยู่ดอกหนึ่งค่ะทุกคน เดินมาก็เจออีกแล้วค่ะทุกคน สองดอกเลยนะ อ่ะ มาดูดอกนี้ อ่ะ นี่ ว้า นิ่มๆนะคะ อ่ะ ไปดูดอกที่สอง เห็นกันหรือยังคะ นี่ดอกที่สอง เฮ้ย อ่ะ มาดูกันค่ะ นี่ สองดอกค่ะทุกคน แต่ว่าน่าจะกินได้แค่ขานะคะ ไปกันต่อเลยค่ะ เห็นไหมทุกคนนั่นน่ะ ดอกใหญ่มาก เดี๋ยวจะพาไปดู ฝนเริ่มตกแล้วนะคะทุกคน อุ้ยเห็ดอะไรเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวจะดึงให้ดูนะคะ ใหญ่มาก อุ้ย โอ้ โอ้โห ทุกคน ดู เห็ดผึ้งขาลายดอกที่หนึ่งแก่แล้วนะคะ แต่เมย์จะเก็บให้ดู อ่ะให้ดูขานี่ ขาที่เมย์หักมาเห็นไหมดูรู อ่ะดอกที่สอง อุ้ยดอกที่สองค่ะ อ่ะพามาดูดอกที่สาม คือน้องแก่แล้วนะคะ แต่ว่าเมย์จะเด็ดให้เพื่อนๆดู โอ้โห โอ้ยคือดอกนี้แบบขา เออ กำลัง โอ้ย โอ้ยหัก ดูค่ะทุกคน เป็นเห็ดผึ้งขาลายนะคะ ดอกใหญ่มากๆเลยทุกคน แต่เมย์มั่นใจนะคะว่า กินไม่ได้แล้วนะคะ แก่แต่เก็บให้ดูนะคะ ตอนนี้เมย์อยู่ทางออกแล้วนะ เดี๋ยวเรามาเช็คกันนะคะ ดูให้ดูชัดๆ อ่ะ เมย์จะดู หัวนะกินไม่ได้แล้วนะคะ แต่ว่า อ่ะ เมย์มาดูขา ขาก็แก่แล้วนะคะ อ่ะ มาเช็คขานี้ เห็นไหมคะ ขาแก่แล้ว แล้วมาดูขานี้นี่ คือแก่นะคะทุกคน ก็คือกินไม่ได้นะคะทุกคน อันนี้เป็นเห็ดผึ้งขาลายเหมือนกันนะคะ โอ้โห น้องน่ารักมาก มาลุ้นกันค่ะ อ้าว น้องยังกินได้อยู่นะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนเข้าป่าเหมือนเดิมนะคะ เดินเข้ามาก็เจอเลยค่ะทุกคนดู อุ้ยน้องสวยมาก ดึงเลยนะคะ โอ้ย โอ้ยดูทุกคน เห็ดผึ้งขาลายค่ะทุกคนสวยมาก นี่ค่ะทุกคนที่ดึงตะกี้ น้องมีซอนเข้ามาด้วยนะคะนี่โอ้ยหักเลยอะมาแต่งกันค่ะ โอ้ยดอกแรกหมานมากๆเลยนะคะลมแรงค่ะทุกคน ฝนตกนิดหน่อยนะแต่ว่าใจเราสู้นะคะ เพราะว่า หนาวมาแล้วนะคะหนาวมาแล้วแต่ใจสู้ค่ะหนาวมาก็ใจสู้ค่ะ ตราบใดที่ยังมีเห็ดที่เก็บก็จะเก็บนะคะ สวยมากๆเลยค่ะขาแน่นปักเลยนะคะทุกคนไปกันต่อเลยค่ะ เจออีกแล้วค่ะทุกคนค่ะ ชอบมากๆเลยอะเวลาเดินเข้ามาแล้วเจออย่างเงี้ยเห็ดผึ้งขาลายนะคะแต่ว่า เมย์เห็นอีกสองดอกนะมาดูดอกนี้กัน นี่ อ่ะได้นะคะ ทุกคนเห็นกับเมย์ไหมนี่ นี่ค่ะนี่แปลว่ามีคนมาก่อนเมย์นะคะมาถึงก็ดึงน้องหักเลยนะ เรามาดูสองดอกนี้รอดไหม รอดไหม อ่ะ แก่นะคะนิ่มปักแป๊กเลยเห็นไหมอ่ะดูอีกดอกหนึ่ง นี่ แก่ค่ะทุกคน ได้แค่ดอกเดียวค่ะไปกันต่อค่ะทำเวลา เจออีกแล้วค่ะทุกคน โอ้ยน้องตะมุตะมิน่ารักมากเลยมาเป็นคู่เลยค่ะเห็นไหมนี่ไงดูชัดๆดึงเลยสิคะทำเวลาฝนจะตก อึ๊บ นี่ค่ะทุกคน เห็นไหมแล้วเมย์เห็นอีกแล้วนะคะทุกคนค่ะอีกสองดอก นี่ อุ้ยฝนลงค่ะฝนลง นี่ค่ะ เป็นดอกคู่เหมือนกันนะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเมย์จะให้ดูชัดๆเห็นไหมคะ อุ้ย ดึงสิคะรออะไร อุ้ยขาแน่นปักเลยค่ะ อึ๊บนี่ อุ้ยสวยมากค่ะทุกคน อีกดอกนึงอีกดอกนึง โอ้ยแน่นปักเลยค่ะทุกคนค่ะ อุ้ยสวยมากเลย นี่ค่ะสี่ดอกไปกันต่อเลยค่ะ น้องจะไม่พ้นสายตาเราค่ะทุกคนดูขา โอ้โห ขาสวยมากขอสัมผัสอุ้ยขาแข็งปักเลยค่ะดึง นี่ สวยเลยค่ะทุกคนเมย์จะบอกว่าไซส์เนี้ยกำลังกินเลยนะคะขอเก็บก่อนเลยนะคะค่อยแต่งน้องทีหลังทำเวลาค่ะฝนจะตก ทุกคนขาดอกนี้คือสวยมากๆเลยอ่ะ โอ้ยดูขาน้อง เห็ดผึ้งขาลายดึงค่ะ โอ้ย แน่นปึก สวยมากเลยค่ะทุกคน โอ้ยเห็ดผึ้งขาลาย ทุกคนขาสามดอกเลยนะเดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะดึงแล้วไปเก็บทีละดอกนะ ดอกที่หนึ่งรอดนะคะทุกคน ดอกที่สอง โอ้โหขาแน่นปัก ชอบมากเวลาตอนดึง อ่ะดอกที่สามมาดูกันค่ะโอ้ยทุกคนขาดูดอกนี้ น้องน่ารักมากอ่ะดึงสิคะ อ่ะโชว์ขาโชว์ขาก่อน โอ้โห ทุกคนค่ะ สามดอกสวยมากไปกันต่อค่ะ ดูดอกนี้ค่ะทุกคน รอดไม่รอดไม่รู้นะคะแต่ว่าอยากให้เพื่อนๆเห็น ดอกใหญ่มากขอเคาะ อุ๊แน่นน่ะ อ่ะขากลวงๆนะคะจะเด็ดให้เพื่อนๆดูนะ โอ้โห อู้ทุกคน หมวกอะคือแก่แล้วนะคะแต่ว่าขาน่ะ กินได้นะคะทุกคนดู ดอกใหญ่มากเมเจ้าตะขานะคะอืมนี่ ส่วนหมวกอ่ะเอาน้องไว้ตรงนี้นะคะเก็บขาไปค่ะ น้องจะไม่พ้นสายตาแล้วค่ะทุกคน สองดอกเด็ดสิคะ อุ้ยขาแน่นปักนี่ อู้ขาแน่นปักเลยค่ะทุกคนคะ นี่ โอ้โห โอ้โห ดอกเนี้ยเมย์ดึงหักแน่ๆเนี่ยจริงๆด้วย นี่ค่ะ ไปกันต่อเห็ดผึ้งขาลาย เจออีกแล้วค่ะทุกคน เด็ดสิคะดูขาเห็ดผึ้งขาลาย อุ้ย โอ้ยดอกนี้คือสวยมากเลยค่ะทุกคนค่ะ จะบอกว่าเนี่ยกรุบมากเลยนะคะเวลาแกงเห็ดผึ้งขาลาย น้องจะไม่พ้นสายตาเราค่ะทุกคนดู ดึงสิคะโอ้โหขาแน่นปึ๊ก นี่ โอ้ยดอกสวยมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะ สวยจริงๆค่ะเห็ดผึ้งขาลาย อีกแล้วค่ะทุกคนค่ะดึงสิคะ นี่ โอ้ยสวยมากนี่อีกดอกหนึ่งค่ะ นี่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  อุ้ย นี่ค่ะ เจออีกดอกหนึ่งค่ะเดี๋ยวจะพาไปดู เห็นกันหรือยัง เห็นกันหรือยังนุ่น <laughs> อุ้ยสนุกมากเลยอ่ะ <laughs> อ่ะมาลุ้นกันนะคะว่าโอ้ย โอ้ยแข็งปักเลยอะดอกนี้ฟังเสียง อ่ะดึงค่ะดึง โอ้ โอ้ยทุกคน สรุปนะคะ สามดอกนี้คือได้นะคะทุกคน สวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะเห็ดผึ้งขาลายดอกแรกของวันนี้กับวันที่ฝนตกนะคะดึงเลยค่ะ โอ้โหแน่นมาก โอ้ยสวยมากเลยค่ะทุกคนดอกนี้ ดอกที่สองตามมาติดๆเลยค่ะทุกคน นี่ เห็นไหมคะไปต่อค่ะ เอาดอกที่สามนะคะ แข็งปกเลยนะคะนี่มีคนมาหักนะคะแต่ก็ อันเนี้ยคือขาใช้ไม่ได้นะคะแต่หมวกใช้ได้ มาดึงค่ะ แน่นปึกค่ะทุกคนสามดอก เจออีกแล้วค่ะดึงค่ะฝนตกนะเนี่ยพอมาถึงคือฝนตกเลยนะคะอันนี้เอาแต่ขานะคะเดี๋ยวเราแต่งทีหลังเนาะเก็บก่อน มาดูดอกนี้กันค่ะทุกคน อุ้ยหัวแข็งๆนะ อ่ะมาดู ว้า หัวไม่รอดนะคะแต่จะเอาแต่ขานะคะทุกคนขาน้องกินได้ไปต่อค่ะ เจออีกแล้วค่ะทุกคนคือมันจริงๆเลยนะเวลาเดินเก็บเห็ดเนี่ยอุ้ยขา โอ้ยนี่ อุ้ยสวยมากเลยค่ะดอกนี้ จะบอกว่าน้องขาแข็งปักเลยนะคะทุกคน สวยมากเลยค่ะดอกนี้ ทุกคนเห็นไหม <laughs> ไม่เห็นแล้ว คือดอกนี้สวยมากทุกคน นี่ดู โอ้โหดูความขาเคาะนะ แน่นปักค่ะโอ้โหขาแน่นปักเลย นี่ โอ้ยสวยมากเลยค่ะทุกคน โอ้ย ดอกกำลังกินเลยค่ะ น้องจะไม่พ้นสายตาเราค่ะมารุ้นกันนะคะว่าน้องรอดหรือเปล่าขอสัมผัสขาก่อนโอ้ขาแข็งปักเลยค่ะ ดึงค่ะ อึ๊บโอ้ย นี่ค่ะทุกคนสวยมากเลยอ่ะช่วงนี้เจอแต่เห็ดผึ้งขาลายนะคะ จะไม่มีการลอดพ้นสายตาของเมย์นะคะ ดอกนี้ตะมุตะมิน่ารักมากโอ้ยขาแข็งปักเลยค่ะทุกคนโอ้ยนี่ นี่ค่ะโอ้ย แต่งหัวน้องนะคะยังกินได้นะคะอ่อนมาก